สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ สามสิบ เดือนแปดปีหกแปดนะครับผม สูตรแยกนอยนะครับ เมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็นหวยฮานอยกาซาดแล้วก็ฮานอยปกติ สองฮานอยนะ สองฮานอยหลุดสองฮานอย หวยฮานอยกาซาดนะครับ ห้า สอง หนึ่ง แล้วก็หก สาม นะเข้าตรงๆเน้นๆเลยนะหกสามนะ ให้หกเนาะฟันหก หกกับเจ็ดฟันหก เข้าแบบเน้นๆเลย หวยฮานอยปกตินะครับ เจ็ดหนึ่งสอง แล้วก็หกสองนะครับ เข้าหกสองตรงๆเหมือนกัน แต่ว่าจะเข้าเป็นตัวเน้นอาจจะแต่ว่าจะเข้าเป็นตัวกัน เป็นตัวกันนะหกสองนะ ให้หกนะหกกับศูนย์ ศูนย์นี่ไม่มาเลยทุกคนเมื่อวานนี้นะ ไม่มีเลขศูนย์มาเลย หกฟันหกนะหกสองนะ ตรงๆเลย ในส่วนของ วี ไอ พี ก็เสียดายเนาะเจาะไม่เข้านะ เจาะไม่เข้าทุกคน แปด เก้า สี่ แล้วก็หกหนึ่งนะ หกหนึ่งไม่มี เสียดาย เน้นหกเก้า เน้นหกเก้าศูนย์เก้าเนาะออกมาเก้าสี่ หกหนึ่งไม่มีเสียดาย เข้าแค่เด่นหก ฟันหก เมื่อวานให้หกให้ศูนย์ให้เก้าหกมา เก้ามาศูนย์นี่ไม่มาเลยเลขศูนย์เนี่ย นะมาลุ้นของวันนี้กันต่อ มาเริ่มจากนอยแรกกันเลยเป็นฮานอยกาซาดเด่นนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเลขสองนะ สองกับสาม สองกับสามนะครับ ก็จะมีสองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้านะครับ ตัวกันนะครับก็จะมี สองห้าครับผม สามห้านะ สองหก สามหกนั่นออกไปแล้ว เอาเป็นสองสี่ละกันตัวฟันนะครับเป็นเลขสอง ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี สองเจ็ด สองแปด สองเก้า แล้วก็สามเจ็ดนะ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า แล้วก็สาม เจ็ดนะครับสำหรับฮานอยแรกฮานอยกาซาด ก็จบไปแล้วนอยนี้ต้องมาอีกแน่นอนนอยกาซาดเนี่ย วันนี้มาอีกแน่นอน ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษนะครับผม หวยฮานอยพิเศษ วันนี้เด่นก็เหมือนกันนะครับสามนอยนะ เหมือนกันเลย ตัวเด่นเหมือนกันเลยก็จะมี เจ็ดแล้วก็แปดนะ เจ็ดกับแปดนะครับก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดสี่นะครับ เลขแปดนะ ตัวกันนะครับก็จะมี ตัวกันนะครับอ่ะเจ็ดสามตัวเดิมนี่แหละ แปดสาม เจ็ดสามตัวเดิมเนาะแปดสาม เจ็ดศูนย์นั่น แล้วก็แปดศูนย์นะครับ ไม่แน่ไม่นอนอาจจะมาตัวเดิมนะ ถ้าไม่อยากจับตัวเดิมก็ไม่เป็นไรก็ตัดออกก็ได้นะ ถ้าถ้าพี่ๆไม่อยากจับตัวเดิมนะเจ็ดสามตัวเดิมก็ตัดออก ตัวฟันนะครับเป็นเลขเจ็ดนะตัวเน้น ตัวเน้นก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แล้วก็แปดสี่นะครับสำหรับฮานอยพิเศษฮานอยที่สองก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ แปดกับเจ็ดนะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสามนะครับกัน กันนะครับแปดห้านะแปดห้า เจ็ดห้าเนาะแปดศูนย์ แล้วก็แปดหกนะครับ น้อยนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแปดมากกว่านะ ผมว่าต้องแปดแหละ แปดแน่นอน น่าจะเป็นแปดมากกว่า ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แล้วก็เจ็ดหนึ่ง ฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้ว แปดกับเจ็ดฟันแปดนะ ขอให้มีมาเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็น หวยฮานอยสุดท้าย วี ไอ พี เด่นนะครับก็จะเป็นเจ็ดกับแปด วันนี้เจ็ดกับแปดแน่นอนก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก กันนะครับเจ็ดสี่ แปดสี่ เจ็ดศูนย์นะครับผมแล้วก็เจ็ดสอง ตัวตัวตัวฟันนะครับเป็นเลขเจ็ดนะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก แล้วก็แปดหนึ่งนะครับ ฮานอยสูตรแยกน้อยก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลขสามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลขเจ็ด เลขแปดแล้วก็เลขหนึ่งนะครับผมแน่นอนวันนี้แปดเจ็ดหนึ่งไม่พลาดนะวันนี้มีมาทุกตัวแน่นอน หรือว่าพี่ๆจะเอาตัวเด่นมาประกบคู่กันนะก็จะมีเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนะถ้าเอามาประกบคู่กันเองนะ หรือว่าพี่ๆมีตัวเด่นอยู่แล้วก็เอาตัวเด่นมาจับคู่กับเจ็ดแปดหนึ่งได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ